สวัสดีครับผมอนุชา บูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็เป็นการประชุมผ่านทางด้าน video conference นะครับซึ่งก็ก่อนที่จะมีการประชุมเข้าวาระนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ ได้ แจ้งให้กับที่ประชุมทราบนะครับในหลายๆส่วนในเรื่องของภารกิจของท่านในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สำคัญสำคัญ นะครับเรื่องแรกก็คือการที่ท่านได้มีการประชุมนะครับกับทางด้านสภาหอการค้าไทยนะครับแล้วก็กับทางด้าน ผู้บริหารภาคเอกชนนะครับซึ่ง เป็นการหารือนะครับเกี่ยวกับแนวทาง ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนในการที่จะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับซึ่งทางภาคเอกชนก็ได้นำเสนอสี่แนวทางหลักๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการที่ มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา ผู้ประกอบการและก็ประชาชนเรื่องที่สามเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในส่วนของแผนระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการฟื้นฟูประเทศไทยนะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการประชุม คณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี แห่งชาตินะครับซึ่ง สาระสำคัญก็คือทางด้านคณะกรรมการหรือว่าบอร์ด ห้าจี ก็ได้มีการเห็นชอบโครงการหลายโครงการนะครับเรียกว่าเป็นโครงการนำร่องเพื่อที่จะเป็นการนำ นวัตกรรมนะครับหรือว่าเทคโนโลยีอัจฉริยะต่างๆเข้ามาเพื่อที่จะ พัฒนานะครับในเรื่องของด้านการเกษตรด้านการแพทย์ ด้านการเดินทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็การบริหารอื่นๆด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของปัจจุบันนะครับที่มี ข้อมูลข่าวสารนะครับที่เรียกว่า อาจจะเป็นข่าวที่ บิดเบือนก็ดีหรืออาจจะเป็นข่าวปลอมก็ดีนะครับซึ่งในส่วนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการที่แต่ละกระทรวงตอนนี้ก็มีภารกิจในการที่จะดูหรือเรียกว่ามอนิเตอร์ข่าวบิดเบือนข่าว fake news ข่าวปลอมต่างๆอยู่แล้วนะครับ ในการที่บางกระทรวงจัดตั้งศูนย์ต่อต้าน fake news หรือว่าศูนย์ชี้แจงข่าวต่างๆแล้วบางกระทรวงอาจจะยังไม่ได้มีการตั้งศูนย์แต่มีภารกิจอย่างนี้อยู่แล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทุกกระทรวงนะครับได้ดำเนินการอย่าง แข็งขันนะครับในการที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลที่สามารถทำให้ประชาชนได้มีความชัดเจนนะครับในเรื่องของข่าวสารต่างๆที่ได้รับในปัจจุบันนะครับเพราะว่าปัจจุบันเรื่องของข่าวปลอมเป็นสิ่งที่รัฐบาลค่อนข้างที่จะมีความกังวลนะครับที่ออกมามากมายเลยนอกเหนือจากนั้น ในเรื่องของการที่จะต้องดำเนินการต่างๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันเองนะครับ ก็มีข้อกำหนดที่ จากการที่ประกาศมาแล้วนะครับล่าสุด ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เกี่ยวข้องกับพรกฉุกเฉินในปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจที่ ไม่ตรงนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้นำมาตรการนี้มาใช้ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้เกิดผลโดยเร็วที่สุดด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือทางด้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับเรื่องของการที่ตอนนี้ทางภาครัฐก็มีการพิจารณานะครับในเรื่องของสัญชาติของโค้ช ที่ สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนะครับได้รับเหรียญทองของน้องเทนนิสนะครับแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้นะครับก็คือโค้ชเชนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือโค้ชเชก็พยายามที่จะ เรียกว่าขอสัญชาติไทยแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของทางเจ้าตัวเองนะครับซึ่งต้องเรียกว่าอาจจะยังติดขัดในเรื่องส่วนตัวนะครับเข้าใจว่าเกี่ยวกับทางด้านญาติผู้ใหญ่ที่ยังอยู่ที่เกาหลีใต้แต่ปัจจุบันนะครับ โค้ชเชเองก็พร้อมแล้วนะครับในเรื่องของการที่จะตัดสินใจยื่นในเรื่องของเอกสารต่างๆเพราะฉะนั้นทาง ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมไปทั้งถึงนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยก็จะช่วยประสานในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะส่งให้กับทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้พิจารณา ในเรื่องของการที่โค้ชเชจะเปลี่ยนสัญชาตินะครับ คำถามนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับก็คือ เอ่อเรื่องแรกนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน แก่งกระจานนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มอบนโยบายให้กับทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ในกรณีนี้อย่างไรบ้างนะครับก็ในที่ประชุมนะครับก็ได้รับทราบนะครับจากทางด้านรัฐมนตรี ว่ากลุ่มป่าแก่งกระจานนี้นะครับก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เรียกว่าเป็นแห่งที่สามของไทยแล้วนะครับซึ่งก็ได้มีมติของคณะกรรมการมรดกโลก เมื่อ วันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับก็ขึ้น ป่าแก่งกระจานนะครับก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกซึ่งตั้งอยู่ในเขตทั้งสิ้นสามจังหวัดได้แก่ราชบุรีเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครอบคลุมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอุทยานแห่งชาติกุยบุรีอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีนะครับมีพื้นที่รวมทั้งหมดเกือบสามล้านไร่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างๆหน่วยงานต่างๆรวมถึงผู้แทนไทยที่อยู่ในคณะกรรมการมรดกโลกครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้ต่อไปนะครับก็จะดำเนินการตามเรื่องของสิ่งที่ได้มี มตินะครับให้ประเทศไทยได้ดำเนินการตามที่คณะกรรมการมรดกโลกได้ ขึ้นทะเบียนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะ ดูแลนะครับเรื่องของชุมชน กะเหรี่ยงก็ดีนะครับเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็ดีเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นอื่นๆต่างๆอย่างต่อเนื่องก็ดีนะครับซึ่ง ในเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มต่างๆนะครับที่ มีถิ่นอาศัยนะครับอยู่ที่ ป่าแก่งกระจานนี้นะครับก็จะได้ ดูแลนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเรียบร้อยนะครับในการบริหารจัดการต่อไป เรื่องของ การที่มีคำถามเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายปลัดกระทรวงนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่าวันนี้ยังไม่ได้มีการ พิจารณา นะครับในการแต่งตั้งโยกย้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับระหว่างกระทรวง ต่อไปเป็นเรื่องของการที่ ผู้สื่อข่าวถามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังพุ่งสูงขึ้นนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงการติดเชื้อกันมากขึ้นใน ครอบครัวในสถานที่ทำงาน นะครับจะมีการปรับมาตรการอย่างไร รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องของการที่ มอง ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับการที่ดูแลผู้ป่วยที่ยังติดค้างอยู่ที่บ้านก็ดีนะครับหรือในชุมชนก็ดี นะครับตรงนี้มีมาตรการอย่างไร ก็ในเบื้องต้นนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวย้ำนะครับว่ารัฐบาลเนี่ย ให้ความสำคัญกับทุกส่วนนะครับที่การดำเนินงานในปัจจุบันในเรื่องของการบริหารสถานการณ์ทั้งหมดเพื่อให้เหมาะสมกับ จำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรบุคลากรก็ดีการจัดสรรสถานที่พักคอยศูนย์พักคอยในกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในเรื่องของการจัดโรงพยาบาลสนามในเรื่องของการที่จะให้ทางด้านคณะแพทย์และพยาบาลนะครับเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมรวมจนกระทั่งถึงการที่จะส่งผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ได้มีการประชุมกันไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่ง เรื่องที่สำคัญนะครับก็ จะเป็นเรื่องของการที่จะให้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่เพิ่มขึ้นซึ่งตอนนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการไปกับทางด้านหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น กองทัพนะครับสังกัดกระทรวงกลาโหมเองก็ดีหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ดีให้ปรับสโมสรต่างๆนะครับที่เป็นเรียกว่าปัจจุบันซึ่งก็ไม่สามารถดำเนินการใช้ประโยชน์อะไรอยู่ตอนนี้ให้นำมาเป็นโรงพยาบาลสนามนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะให้เพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่แล้วโรงพยาบาลสนามส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นโรงพยาบาลสนามที่ดูแลผู้ป่วยสีเขียวก็จะให้ปรับโรงพยาบาลสนามให้สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยเกณฑ์สีเหลืองและสีแดงมากขึ้น นอกจากนั้นก็ได้ให้แนวทางในการที่จะให้ประชาชนได้ทราบข้อข้อชัดเจนกับการปฏิบัติตนในกรณีที่จะต้องดูแลรักษาตัวเองที่บ้านหรือว่า Home Isolation หรือ ถ้าไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองที่บ้านเนื่องด้วยปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ให้ มีความชัดเจนในการที่จะต้องดำเนินการเกี่ยวกับ Community Isolation หรือการกักตัวในชุมชนนะครับเพื่อลดการแพร่ระบาดของครอบครัวแล้วก็ในชุมชนด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ให้มีการดำเนินการนะครับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อาสาสมัครต่างๆนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีอยู่ สำหรับในการที่จะช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก็ดีรวมถึงการที่จะจัดส่งยานะครับจะเป็นยาฟ้าทลายโจรสมุนไพรไทยหรือจะเป็นยาฟาวิพิราเวียก็ดีรวมไปกระทั่งถึงเรื่องของการที่จะ ดูแลเรื่องอาหารการกินของผู้ป่วยด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำเนินการที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะ รักษาตัวที่ภูมิลำเนาได้นะครับตามมาตรการสาธารณสุขที่ได้กำกับไว้ในเรื่องของการที่จะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมีขั้นตอนมีอะไรอย่างไรบ้างเพื่อที่จะลดปัญหาการที่ จะต้องเข้ารับการรักษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีข้อจำกัดเรื่องเตียงเรื่องของบุคลากรต่างๆนอกเหนือจากนั้นก็จะมีการสนับสนุนเรียกว่าเป็นทีมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เชิงรุกนะครับที่เรียกสั้นๆว่า ซี ซี อาร์ ที ย่อมาจาก Comprehensive โควิด สิบเก้า Response Team นะครับซึ่งก็เป็น ทีมที่จะลงไปในพื้นที่ทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะตรวจคัดกรองเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนแล้วก็สามารถที่จะช่วยเรื่องของการที่จะยับยั้งนะครับการติดเชื้อในครอบครัวและก็ในชุมชนอีกเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เป็นปัญหามาโดยตลอดก็คือเรื่องของการที่มี การรับเรื่องนะครับในเรื่องของผู้ป่วยผ่านทางด้านโทรศัพท์สายด่วนต่างๆนะครับตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีมาตรการให้ไปปรับปรุงนะครับให้สามารถที่จะ มีความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเองญาติต่างๆที่กำลังหาเตียงให้กับผู้ที่ป่วยติดเชื้อเพื่อเข้ารับการรักษารวมไปกระทั่งถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในการที่ต้องโทรเข้ามาในสายด่วนต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันทางด้านรัฐบาลก็ได้ดำเนินการให้สามารถติดต่อสายด่วนต่างๆฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ เรื่องที่มีการสอบถามเกี่ยวกับ การ ส่งผู้ ป่วยนะครับหรือว่าผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนานะครับตรงนี้มีการดำเนินการ อย่างไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับใน เรื่องนี้นะครับ ทางด้านกระทรวงคมนาคมก็ได้ดำเนินการร่วมกับทางด้านกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะดูแลนะครับกลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อที่มีความประสงค์ที่จะกลับภูมิลำเนาโดยปัจจุบันก็ได้มีการจัดขบวนรถไฟ ในการที่จะจัดส่งผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลกลับไปรักษาตัว ในจังหวัดภูมิลำเนาเจ็ดจังหวัดนะครับทางด้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็น นครราชสีมายโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับซึ่งได้มีการจัด เรียกว่ารถไฟขบวนพิเศษนะครับโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมีต้นทางที่สถานีรถไฟรังสิตแล้วก็จะไปที่ปลายทางที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยขบวนแรกนะครับได้ออกเดินทางไปแล้วเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเมื่อช่วง เก้าโมงเช้านะครับ อาจจะมีการเรียกว่าสายนิดนึงนะครับอาจจะไปออกช่วงสายๆอาจจะไม่ใช่ เก้าโมงตรงเมื่อเช้านี้นะครับเพราะว่าเป็นขบวนแรกซึ่งทางกระทรวงคมนาคมได้ร่วมมือกับทางด้านกระทรวงสาธารณสุขสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติแล้วก็ ในส่วนของที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับจัดขบวนรถสำหรับผู้ติดเชื้อ ที่มีอาการนะครับทั้งในระดับสีเหลืองแล้วก็ผู้ที่ไม่มีอาการในระดับสีเขียวกลับไปเข้ารับการรักษาอาการที่เจ็ดจังหวัดภูมิลำเนา ซึ่งรถไฟขบวนที่ เดินทางนะครับจะเป็นรถไฟที่เรียกว่าเป็นระบบปิดนั่นหมายความว่าการส่งผู้ป่วยลงตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยแต่ละสถานีนะครับ ตั้งแต่ กรุงเทพมหานครไปจนกระทั่งถึงปลายทางเนี่ยนะครับก็แต่ละสถานีนะครับเมื่อหยุดส่งผู้ป่วยเนี่ยจะมี รถพยาบาลของแต่ละจังหวัดนะครับมารับตัวผู้ป่วยต่อไปตามโรงพยาบาลสนามหรือสถานที่ต่างๆที่ได้จัดเตรียมไว้โดยทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องมีความกังวลเรื่องของการที่จะเกิดการแพร่เชื้อนะครับเนื่องจากระบบอย่างที่เรียกว่าเป็นระบบปิดเนี่ยนะครับไม่มีการปะปนกับประชาชนทั่วไปโดยขบวนนี้ก็จะมีคณะแพทย์มีพยาบาล อยู่บนขบวนรถเพื่อดูแลผู้ป่วยด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับเรื่องการส่งผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาเนี่ยเป็นนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งก็ได้มีการ สั่งการนะครับให้รัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะช่วยส่งประชาชนกลับ ภูมิลำเนาได้นะครับรักษาตัวซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถดำเนินการให้การรักษาพยาบาลการดูแลผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ คำถามต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การที่ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอีกนะครับจะให้ดำเนินการเพิ่มเติมมาตรการอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการตรวจเชิงรุกนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องสิ่งที่จะมีการให้กับประชาชนได้คัดกรองโดยมี Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ตรงนี้ก็จะสามารถช่วยช่วยเหลือประชาชนได้ในระดับหนึ่งในการที่จะคัดกรองนะครับแล้วหลังจากนั้นเรื่องของ Home Isolation เรื่องของ Community Isolation เรื่องของการที่จะรับผู้ป่วยกลับภูมิลำเนาเรื่องของการเพิ่มโรงพยาบาลสนามเรื่องของการที่จะมีทีมงานต่างๆที่ผมได้เรียนไปทั้งหมดก็สามารถที่จะช่วยให้การแพร่ระบาดกลับมาในระดับที่สามารถควบคุมได้นะครับ ในเรื่องของ วัคซีนนะครับ ในเรื่องของวัคซีน มีคำถามมาเกี่ยวกับ มาตรการในการจัดหาในเรื่องของการกระจายนะครับ ตรงนี้มีนโยบายเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะครับรวมไปกระทั่งถึงความชัดเจนในการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อว่าจะดำเนินการต่อหรือชะลออย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของวัคซีน ตอนนี้นะครับ ก็มีการดำเนินการจัดหาวัคซีนอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับซึ่งในเบื้องต้น จำนวนวัคซีนที่จะ เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ได้มีการรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้านะครับว่า จะมีการดำเนินเข้ามาอย่าง เอ่อเรียกว่าพอกับการฉีดให้ประชาชนนะครับโดยในเบื้องต้น จากนี้ไปนะครับ จะมีวัคซีนเข้ามาอีกแปดสิบล้านโดสภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นะครับซึ่งถ้ารวมกับที่วัคซีนที่เข้ามาแล้วประมาณสามสิบล้านโดสนะครับก็จะทำให้วัคซีนที่จะเข้ามาภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จำนวนหนึ่งร้อยสิบล้านโดสนะครับอันนี้ก็จะ เป็นวัคซีนนะครับซึ่งก็มีหนึ่งจำนวนยี่สิบล้านโดสในนี้นะครับจะเป็นวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งได้มีการสั่งซื้อไปแล้วด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นวัคซีนที่เป็นวัคซีนทางเลือกเพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาก็ดีวัคซีนซิโนฟาร์มก็ดีที่จะมาเพิ่มในกรณีของวัคซีนที่ให้ประชาชนได้เลือกเพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของที่ บุรีรัมย์นะครับที่บอกว่ามี เจ้าหน้าที่ นะครับตำรวจนะครับรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สาม จะถูกสังคมมองตั้งคำถามว่ามี เอ่อเรียกว่าอภิสิทธิ์อะไรต่างๆหรือไม่นะครับตรงนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ไปฉีดนะครับได้รับการตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องดำเนินการส่งผู้ป่วยนะครับ ไปมานะครับเพราะฉะนั้น การที่ถือว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบก็คือว่าจำนวนวัคซีนไฟเซอร์ที่จะนำเข้ามานะครับจากการบริจาคเนี่ยก็จะเป็นวัคซีนที่จะให้กับทางด้านบุคลากรทางการแพทย์เป็นหลักนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของบุคลากรด่านหน้าบางส่วนด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอให้ประชาชนได้มั่นใจนะครับในเรื่องของความโปร่งใส เรื่องของการ สอบถามเรื่องที่บางซื่อนะครับ ก็ต้องเรียนว่าในขณะที่ผมกำลังตอบคำถามสื่ออยู่นี้นะครับก็กำลังมีการประชุม ในเรื่องของการที่จะให้นโยบายเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่สถานีกลางบางซื่อซึ่ง เราก็จะเห็นนะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะมีการจัดระยะห่างหรือว่า social distancing สำหรับผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งก็ทางด้านสถานที่พยายามดำเนินการอยู่แต่ว่าเนื่องจากจำนวน ประชาชนที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนมีจำนวนมากนะครับต่อให้มีการจัดระยะห่างแล้วสุดท้ายแล้วนะครับประชาชนก็ ดำเนินการในการที่อย่างที่เห็นตามภาพด้วยในส่วนต่างๆที่เราได้ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็จะพยายามจะ ทำให้ ระยะห่างตรงนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการจัดแถวต่างๆนะครับการจัดเก้าอี้การจัดจราจรการปรับช่วงเวลาสำหรับกลุ่มต่างๆให้ชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะ มีการที่ไม่ต้องวัดความดันโลหิตนะครับก่อนการฉีดวัคซีนหรือในส่วนที่จะมีการเปิดแอปพลิเคชันวัคซีนบางซื่อนะครับที่จะทำให้ลดความแออัดในเรื่องของการนัดเวลาที่ชัดเจนด้วยนะครับซึ่งในเบื้องต้นนะครับก็อาจจะมีการปรับนะครับในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เรื่องของอายุนะครับกับกลุ่มที่จะมาฉีดไม่ว่าจะเป็นการปรับในเรื่องของผู้สูงอายุจำนวน ที่จะมาฉีดนะครับว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุสูงนะครับเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปหรือไม่อย่างไรหรือว่าในส่วนของกลุ่มที่มีโรคเสี่ยงอยู่นะครับหรือเป็นสตรีหญิงที่มีครรภ์นะครับต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปรับนะครับซึ่งหลังจากการประชุมได้เสร็จสิ้นลงแล้วก็คงจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงในรายละเอียดให้ทราบถึงนโยบายการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาเกี่ยวกับ เรื่องของ การที่ มี ราคานะครับสมุนไพรฟ้าทะลายโจรมีราคาสูงขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ปริมาณมาตรการราคาต่างๆนะครับจะคุมควบคุมอย่างไรนะครับตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ทางด้านกระทรวงพาณิชย์ไปดูนะครับรวมถึงเรื่องของการที่จะ ดูเรื่องของการจดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับเพราะว่าในวันนี้เองนะครับในส่วนของครม.ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของการศึกษา จากทางด้านหน่วยงานกระทรวงยุติธรรมนั่นก็คือกรมราชทัณฑ์นะครับได้มีการให้ สมุนไพรฟ้าทะลายโจร รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์ก็มีความเรียกว่า ข้อสรุปในเบื้องต้นนะครับว่ามีผลดีสามารถที่จะลดอาการแล้วก็ดูแลผู้ป่วยได้อย่างดีนะครับตรงนี้ก็จะมีนโยบายที่ชัดเจนต่อไปในการที่จะดูแลเรื่องของฟ้าทะลายโจรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผลิตก็ดีหรือว่าในเรื่องของ ราคาต่างๆทั้งหมดนะครับ มีคำถามสุดท้ายเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่อง การเยียวยา วันนี้มีครม.เพิ่มเติมเคาะอะไรบ้าง นะครับ ก็ ต้องเรียนนะครับวันนี้มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการศึกษานะครับวันนี้ครม.ก็เห็นชอบในหลักการช่วยเหลือนักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้ปกครองที่จะลดค่าใช้จ่ายด้านการศึกษานะครับในภาคเรียนที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐานไปจนท่านถึงระดับอุดมศึกษานั่นหมายถึงตั้งแต่โรงเรียนเด็กเล็กนะครับไปจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัยทั้งในส่วนของภาครัฐและก็ภาคเอกชนซึ่งตรงนี้ก็จะมีสองส่วนนะครับก็คือส่วนที่อยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการตรงนี้ก็ จะมีกรอบวงเงินนะครับ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้วก็ในส่วนของที่เกี่ยวกับอุดมศึกษานะครับก็จะมีกรอบวงเงินนะครับทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับทางด้านคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในหลักการนะครับหลังจากนี้นะครับกระทรวงศึกษาธิการเองกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับก็จะไปพิจารณาในการที่จะทำข้อเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนแหล่งเงินนะครับตามขั้นตอนพรกเงินตู้เงินกู้ต่อไป ในส่วนของ คณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็มีการอนุมัติ เยียวยาวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ด ล้านบาทที่จะเยียวยานายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ใน เก้า ประเภทกิจการนะครับใน สิบสาม จังหวัดซึ่งก็เป็นการขออนุมัติเพิ่มเติมนะครับจากเดิมที่เคยอนุมัติไปแล้วใน สิบ จังหวัดนะครับตรงนี้วงเงินทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับที่อนุมัติวันนี้ก็คือโครงการอุดหนุนเด็กแรกเกิด ซึ่งก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ของเด็กที่ได้รับสิทธิ์กว่า สองล้านสองแสนสองหมื่น กว่าคนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้อุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตั้งแต่ อายุจนกระทั่งถึง หก ปีนะครับเพื่อให้เด็กแรกเกิดได้รับการเลี้ยงดูที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีการพัฒนาที่เหมาะสมตามวัยเพื่อที่จะเติบโตเป็นประชากรที่มีคุณภาพในอนาคตโดยมีเงินอุดหนุนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนนะครับเดือนละหกร้อยบาทต่อคนซึ่งเพื่อให้การจ่ายเงินอุดหนุนเป็นไปอย่างต่อเนื่องทางคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีมติให้ทางด้านกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเป็นงบกลางนะครับรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน ส มพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเศษเพื่อใช้จ่ายเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนจำนวนทั้งสิ้น สองพันสองร้อย โทษทีครับจำนวนทั้งสิ้น สองล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับ สุดท้ายครับก็มีเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้ ให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับ ทางด้าน ออกซิเจนนะครับซึ่ง ในส่วนของออกซิเจนตรงนี้นะครับที่ตอนนี้มีการใช้เรียกว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับก็ได้ให้ความเชื่อมั่นนะครับกับทางด้านคณะรัฐมนตรีได้ทราบว่าไม่ได้มีการขาดแคลนนะครับในเรื่องของออกซิเจนนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่ผลิต ออกซิเจนตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าจำนวนการผลิตของออกซิเจนสามารถดำเนินการได้อย่างไม่มีปัญหาในการที่จะส่งมอบให้กับส่วนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากให้ประชาชนได้เกิดความมั่นใจนะครับว่าเรื่องของออกซิเจนในการที่จะดูแลผู้ป่วยที่มีอาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะ ช่วยให้บรรเทาอาการต่างๆทั้งหมดที่ประชาชนตามโรงพยาบาลก็ดีตามโรงพยาบาลสนามก็ดีสามารถที่จะมี เรียกว่า ออกซิเจนนะครับสามารถที่จะส่งมอบได้อย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนโดยไม่ขาดนะครับทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการชี้แจงในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็คำถามที่สื่อมวลชนสอบถามมาทั้งหมดนะครับ